Twin Triple Three ปีศาจสายโหดของโปรดปลาช่อน เอา โอ้มาริโด มาริโดสีเขียวหมวกขาวมาริโด Triple Three มาริโด อุ้ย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  โอ้ยยัดแค่ โอเค โลกว่าแน่นอนตัวนี้ เพนนี่ไว้ Triple Three โอเคครับสวัสดีครับ สวัสดีนะตกปลาทุกท่านนะครับจะเจอผมทริปนี้น้านิกอาร์มันโด้นะครับ จะพามาดู เหยื่อตัวใหม่นะครับชื่อว่า Twin Triple Three นะครับ Twin Triple Three ก็คือ Triple ก็คือรวมปีศาจนะครับ Three ก็คือ3ตัวนะครับ3ตัวมีตัวอะไรบ้างก็มีดารุมะมาริโด แล้วก็มีเพนนี่ไวท์นะครับ3ตัวนี้ขนาด 3.5 เซนเท่ากันน้ำหนักประมาณ 6 กรัมครึ่งถึง 7 กรัมนะครับ ในชุดนี้เราต้องบอกงี้ก่อนว่าชุดนี้จะทำ action ที่มันต่าง คือใบหลิวเหมือนกันแต่ว่า action จะรุนแรงแล้วก็ดึง body ให้ขยับแล้วแต่ละตัวจะเล่นไม่เหมือนกัน อย่างตัวดารุมะก็เล่นอย่างหนึ่งมาริโดก็เล่นอย่างหนึ่งแล้วก็เป็น เพนนี่ไวท์ก็เล่นอย่างหนึ่ง เดี๋ยววันนี้ผมจะมา test action แล้วก็จะบอกวิธีการใช้ ทั้งหมด3ตัวเนี่ยแล้วก็ไปดูว่าปลามันจะกินไหมทั้งหมด3ตัวเนี่ยไปดูกันนะครับเดี๋ยวดู test action ตัวแรกก็คือดารุมะก่อนนะครับดูนะครับ นี่ครับเราจะเห็นเลยนะครับว่าดารุมะเนี่ย ใบอ่ะมันจะปัดนะครับมันจะสะบัดนะครับมันจะไม่ได้ควงนะ มันจะสะบัดสังเกตหางน้ำนะครับ ข้อดีก็คือ ทำให้ body ขยับแล้วก็น้ำแรงขึ้นนะครับแต่ข้อเสียของมันก็คือมันจะหมุนหนักมือนะครับต้องบอกเลยนะครับเพราะว่าบางที body ขยับเนี่ยจะไปซ้ายบ้างขวาบ้างนะครับ ดูอีกทีนะครับเดี๋ยวฟังเสียงใบหลิวนะครับ ใบหลิวก็จะเสียงออกมานี้จะต่อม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 ก็จะตัวนี้มันจะไม่แบบปุ๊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 บนะ ตัวนี้มันจะแบบว่ามันจะสะบัดซ้ายขวาสะบัดซ้ายขวาให้ เหมือนแบบให้น้ำมันกระจายนะครับตัวนี้ 3.5 เซนดารุมะเดี๋ยวเราลองมาดูอีกหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เดี๋ยววางนี้ก่อนแล้วกัน ตัวในนี้ อีกตัวหนึ่งก็คือ เพนนี่ไวท์แล้วกันเอาเพนนี่ไวท์ก่อนนะครับ สีเขียวแล้วกันเห็นง่ายๆ เพนนี่ไวท์เนี่ย action ค่อนข้างจะเร็วนิดนึงนะตัวนี้ก็จะเป็น body โยกเหมือนกันนะครับ จะเร็วนิดนึงนะครับใบจะรัวเลยตัวนี้ครับจะรัวเลยนะครับ แต่ถ้าเราหมุนรอบที่เป็นแบบรอบตีปลาช่อนแต่เร็วนิดนึง มันก็จะมาปลอดเลยนะครับดูนะครับมันจะปลอดเลยเห็นไหม พอใบหลิวที่ใหญ่นะครับ แต่ถ้าสมมุติว่าเราหมุนช้ามันก็จะดึงดึงนิดนึงนะเพราะใบหลิวมันค่อนข้างจะใหญ่เนี่ยต้องบอกกันเลยนะ อันนี้คือช้า เห็นไหมครับมันจะปุ๊บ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 นะครับ อันนี้คือช้ามันจะดึงดึงนิดนึงนะฮะ เพราะฉะนั้น3ตัวนี้มันจะไม่เหมือนกันนะครับไปเลือกใช้กันเอานะครับ ตัวนี้คือ เพนนี่ไวท์ นะครับ แล้วก็อีกหนึ่งตัวเนี่ยจะเป็น มาริโด มาริโดเนี่ยต้องบอกเลยว่าเป็น action ที่ ช้า ช้าเลย นะครับค่อยๆหมุนมาไม่ต้องเร็วนะครับไม่ต้องเร็ว พอ3ตัวนี้ออกแบบมาให้ไม่เหมือนกันนะครับแล้วก็คุ้มจริงๆตกตัวละ60 บาทเองอ่ะ3ตัว180นะครับคุ้มมากนะดูมาริโดครับ มาริโดใน action จะค่อนข้างเล่นช้าเลยนะครับ ถ้าใครใจร้อนเนี่ยก็คือเล่นยากนะตัวนี้เห็นไหมครับตัวนี้จะช้าเลยนะ เห็นไหมครับใบหลิวมันจะจับ เดี๋ยวให้ฟังเสียงใบหลิวอีกทีนะให้ดัง ให้มันเสียงใบหลิวอีกทีนะมันจะแบบ นี่ครับตัวนี้จะเน้นเป็นงานที่ช้าช้าหน่อยนะครับตัวนี้นะใบหลิวก็จะแบบ อย่างเงี้ยมันจะสะบัดมันจะไม่ได้ควงแบบนี้เลยมันจะแบบตุ๊บๆๆอย่างนี้ทั้ง3ตัวเลยนะครับ ก็เดี๋ยวไปดูผลงานทั้ง3ตัวนี้เราจะเทสให้ดูว่าปลากัดกินดีวัดติดง่ายไหม แล้วก็กินดีแค่ไหน action เป็นยังไงบ้างนะครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับฝากไว้ด้วยกันนะครับในชุดนี้ของ Ripper 3 นะครับ Twin Ripper 3 นะครับ พร้อมแล้วจำหน่ายแล้วพร้อมแล้วกันนะครับทั่วประเทศนะครับ ไปหาซื้อกันได้เลยครับ นี่ครับ ดารุมะครับ เรามาที่อ่างเก็บน้ำนะครับ นี่ action มันจะดีดๆแพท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 หน่อยนะครับ นี่ครับตัวนี้มันจะดึง action ใบหลิวเนี่ยชุดของ ริปเปอร์เนี่ยจะบอกว่ามันจะสเปะสปะนิดนึงนะครับบางทีมันอาจจะดิ้น body ให้ขยับเพราะผมทำให้ body มันขยับเกือบทุกตัวเลย นะครับแล้วก็ต่างแต่ละรุ่นเนี่ยก็จะ หมุนรอกช้ามั่งเร็วมั่งแต่ละรุ่นไปศึกษากันหน้าคลิปนะครับว่าเป็นยังไงบ้างนี่ครับ ดารุมะนะครับในชุดของ ทวินริฟเปอร์นะครับ ปีศาจสายโหดของโปรดปลาช่อน ริฟเปอร์ มันกัดแต่ แม่งเสือกไม่กัดเหยื่อกัดลูกปลา ปลามันนอนติดหลิ่งอยู่หรือเปล่า ไอตัวนี้มันอยู่ข้างๆเสาเลยอ่ะ นั่นไง นั่นไง น้ำติดหลิ่งจริงๆครับดารุมะ อีกหนึ่งแต้ม อันนี้มันเป็นอ่างเก็บน้ำนะครับเขาเลี้ยงงัวเลี้ยงควาย นี่ครับดารุมะนะครับฝากไว้ด้วยครับสุดทริปเปอร์ทริปเนี้ยเป็นทริปแรกนะยังไม่มีสโลแกนยังไม่ได้คิดเลยคิดได้แต่เหยื่อ <laughs> Triple Three ครับผมดารุมะ ใบหลิวสะบัด ก็ เดี๋ยวเราเปลี่ยนตัวนะครับเพราะว่าทริปเปอร์เนี่ยมีทั้งหมด3ตัวตัวนี้เป็นดารุมะนะครับตัวที่กัด2ตัวเมื่อกี้เป็นดารุมะนะครับเดี๋ยวเราจะมาใช้ เปลี่ยนเป็น อะไรดี ระหว่างมาริโด กับเพนนี่ไวท์ เอามาริโดแล้วกันเดี๋ยวเล่นมาริโดก่อนแล้วกัน 3.5 เซนนะเบ็ด เบอร์1ไปลองมาริโดกันเป็นไง เราไม่รู้ว่าน้ำตรงไอ้ตรงนี้มันลึกหรือเปล่า เอา กำลัง test ใบหลิวเลย โอ้โหมาริโด ผมกำลัง test ใบหลิวนะเมื่อกี้เนี่ย กำลังดูใบหลิวอยู่ว่ามันสะบัดแบบไหนยังไง <laughs> ฝาโดดกัดเฉยๆเลยนะ นี่ มาริโด มาริโดสีเขียวหมวกขาวมาริโด Triple Three มาริโด แต้มที่3ละ จุดย้ำแม่งจุดเดียวเนี่ยน้ำมันขึ้นด้วย น้ำมันไหลลงจากตรงนี้ครับขึ้นกัดต้ม เนี่ยใบหลิวตัวนี้เป็นชุดนี้มันจะเป็นใบหลิวที่สะบัดทั้งหมด body มันจะขยับยุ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 บเลยนะแต่ก็จะขยับไม่เยอะแต่ว่าเห็นจะขยับเลยนะครับเพราะว่า ตัวเหยื่อก็จะตะแคงคึบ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 แม่นขึ้นมาแล้วแม่นเลยนะครับ Triple Three ฝากไว้ด้วยแล้วกันนะครับ Twin Triple Three ที่มันน่าจะปั๊มปั๊มปั๊มเลยนะ ถ้าตรงนี้ยังโดนตัวเล็กถ้าไปโดนตรงนู้นน่าจะใหญ่ๆนั่นแหละ เพราะมันเป็นที่นี่ด้วยไง เป็นที่ลึกด้วยไง มาริโด มาริโด action ชุดนี้จะเป็น X ใบหลิวมันจะค่อนข้างจะใหญ่นะครับมันจะสะบัดตัวนี้เวลาเราตีไกลๆเราต้อง สับไวนิดนึงแล้วก็ช่วยชูคันนิดนึงนะ เดี๋ยวจะเห็น action ต้นคลิป ที่ต้นคลิปที่อธิบายมานะครับ นี่ครับมาริโด ตัวนี้ไซส์สวย กระโดดกัดเลยมาริโด เขียวหมวกขาว ยังไม่มีสโลแกนไม่เลยนะครับเสร็จปุ๊บก็มาลองเลยนะครับใช้ได้แล้ว action ตะบับปั๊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 บ ปั๊บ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  Triple T ฝากด้วยครับ Twin Triple T นี่ก็เมื่อกี้เป็น action ของมาริโดอย่างที่อธิบายไปนะครับใบหลิวมันค่อนข้างจะใหญ่นะครับใบหลิวเนี่ยมันจะไม่ตีนะมันจะสะบัด อย่างนี้จะควงๆ ก็ body จะขยับนะครับเวลาตีไกลๆให้ยกคันช่วยต้องสับลอกไว้นิดนึงเพราะว่าใบหลิวมันจะดูดน้ำนิดนึงนะครับแต่ถ้าใช้ไปแล้วใช้ไปจะติดใจรักแน่นอนเพราะใบหลิวแรงมากๆนะครับเมื่อกี้ก็2แต้มนะครับลองใบหลิวแต้มหนึ่งแล้วก็ตีตรงนี้แต้มหนึ่งกระโดดกัดเลยนะครับ ปลาขึ้นมาจากน้ำไม่ลึกมากแต่ก็สามารถเรียกปลาได้ body ขยับแม่นๆนี่นะครับมาริโด ครับก็ ทีนี้เดี๋ยวชุดเนี้ย ก็จะมีทั้ง3ตัวเดี๋ยวเราจะใช้ เพนนี่ไวท์แล้วกันสีขาวมุก ใบหลิวประมาณนี้เพนนี่ไวท์ เดี๋ยวดูต้นคลิปจะเห็น action ทั้งหมดเลยนะครับว่ามีอะไรบ้าง อ่ะจะลองดูเพนนี่ไวท์บ้าง บอกเขาไม่กัดก็ไม่กัดทั้งนั้นอ่ะ เออตรงนี้หน้ามีไม่กัดไอ้เหี้ย
กัดแล้วนะ
ฮะ
ก็กัดนะเมื่อกี้เนี่ย
กัดหรือ
ข้างหญ้าก่อนเหยื่อขึ้นเนี่ย
อ้าวเหรอ ใช่เหรอไอ้คน
ใช่
ทำไมกูไม่รู้สึกเลยวะ
ดูดตุ๊บอยู่
โอ้
นะ
โห นี่ไงเออจริงของมึงว่ะ <laughs> เอ้ามองไม่เห็นปลากัด แสดงว่าไม่ได้มอง นี่อีกหนึ่งตัวครับ ของ ในชุดของ Tripper Pennywise นี่ ฝากไปด้วยแล้วกันนะครับ Pennywise ในชุดของ Tripper เลาะหางไม่มีเลยเว้ยปลาไปอยู่ตื้นหมดเลย อุ้ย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  ตกแล้วถ้ากัดกับตัวใหญ่เลยตรงเนี้ย หายแล้ว อุ้ย ผมนี่ไว้เอาเรื่อง โอ้ย ยกยากว่ะ อุ้ยอย่าดินะโอ้ยอย่าแค่ เพนนี่ไว้แทงพรวด ดูไซส์ดิ แม่งขึ้นพรวดก่อนนะ นึกแล้วว่า ตอนที่ เราตีล้อผาเนี่ยถ้าเราตีน้ำตื้นก่อนนะ มันนี่ตัวเล็กครับแต่ถ้าตีล้อผาถ้าโดนก็โดนใหญ่ๆเลยตัวนี้ใหญ่จริง นี่โลกว่า นี่เพนนี่ไว้ ไปรูปปลา โอเค โลกว่าแน่นอนตัวนี้ เพนนี่ไว้ Triple Three โอเคครับก็วันนี้มา test ครึ่งเช้านะครับ สำหรับ เจ้า Triple Three มีตัวโลกว่าตัวหนึ่งแล้วก็ไซส์3ขีด4ขีดนะครับ ฝากด้วยครับสำหรับชุดนี้ครับ Twin Triple Three นะครับน้ำหนักประมาณ6กรัมครึ่งถึง7กรัมนะครับขนาด 3.5 เซนทั้งหมดนะครับในชุดนี้นะครับ3ตัว195บาทนะครับเบ็ดเบอร์1นะครับ นี่ Triple Three นะครับฝากไปด้วยแล้วกันนะครับมา test ครึ่งเช้า test แค่ลอง action ใบหลิวแล้วก็อาจจะปรับแต่งอีกนิดหน่อย แต่ว่าพร้อมขายแล้วแน่นอนนะครับถ้าคลิปนี้ออกไปนะฝากด้วยครับ Twin Triple Three